ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Pokemon Unite นะฮะ วันนี้แบบไม่ได้มาเล่นอะไรนะผมคือมันมีตัวใหม่เข้าตัวหนึ่งผมจะมาซื้อ แล้วผมก็ เก็บกาชามา วันนี้จะมาลุ้นกาชากัน นี่ไงชุดนิมเฟียโอ้โห น่ารัก โอ้โห มีนิมเฟียเข้ามานะครับ วันนี้ ผมอัดเช้าวันที่7เอ้ยที่6เดที่6พอดีครับ ในเมื่อมันเข้ามาแล้ว เราก็ไปซื้อ ก่อนอื่นผมเก็บกาชาไว้37ครับ วันนี้ผมจะมาเปิด30อัน เพราะว่าเห็นแบบคนอื่นเขาเล่นกันเยอะแล้วไงผมก็เปลี่ยนมาเปิดกาชาบ้าง เก็บแต้มก่อนครับ เก็บแต้มรายวัน โอเค แล้วก็ภารกิจรายวัน ล็อกอินครับ ได้50ตัวทุกวันนะครับ โอเค แล้วก็มีนี่อีก ผมเก็บกล่อง นี่กล่อง6ใบครับ กล่องนี้ สิ่งที่ผมอยากได้คือ Holo Ticket เพื่อเอาไปแลกชุด เปอร์เซ็นต์มันได้ 20% นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ ตั๋วแฟชั่นอ่ะ คือเจ๊ง ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ถ้าเป็นตั๋ว EOS อ่ะยังโอเค โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ กล่องผมมี6ใบนะครับ ผมเก็บจากตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นไงดูของไงวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง ไม่ใช่ กดผิด นี่วิดีโอ นี่ครับ เอ้ยอันนี้มันของที่ได้แล้วนี่หว่า ไม่เกี่ยว อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตัวนี้ครับ 20% โอเค พอดีผมเล่นในนินสวิตนะฮะ ที่ผมอยากได้แล้วมันเอาไปแลกชุดแบบ ชุดแรชุดนู่นนี่นั่นได้อะ โอเค แล้วพวก skin อ่ะ ผมได้ครบละ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ถ้าเกิดเราได้ skin เราจะได้ไอ้นี่มาด้วยนะครับ นี่ อันนี้ของ S Burn โจรสลัด ของ Fire Arrow Pilot แล้วก็ ล่าสุดเป็นของ Q-Con ครับ อันนี้แพงมากบอกเลย ตีเป็นเงินไทยหลักพันน่ะ แล้วเกงก้าก็คือเติม Battle Pass หรือว่าเล่นเก็บไปเรื่อยๆให้ครบ 60 เลเวลนะครับ ก็จะได้ มาเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวล่าสุดได้นี่เลยคิวคอนอโรล่าครับ คืออย่างสวยอะคืออย่างสวยอะ โอเคแล้วก็ ใน Battle Pass ก็จะเป็นเกงก้า อวกาศ ของ pass นี้นะครับแต่ถ้า ความจริงเล่นไปเรื่อยๆก็เก็บครบนะครับถ้าเกิดแบบตั้งใจเล่นอะแบบค่อยๆเก็บภารกิจไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันยังไงก็ครบครับ ซีซั่นก่อน90ยังครบเลย ผมไม่ค่อยได้มีชุดอะไรจะมากดวันนี้เนี่ยแหละ อันนี้ผม คือผมไม่ได้สุ่มดวงเอานะอันนี้ผมเปิดกล่องแบบที่บอกเปิดกล่องแบบ เอาตั๋ว holo ทีละ10 10 10อะ ให้มันครบ90แล้วค่อยไปแลกเพราะดวงผมอะแม่งไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถ้าวันนี้ได้ตัวที่ซ้ำก็ถือว่าคุ้มนะครับจะได้ตั๋วคืนมาทั้งหมดเลย ตัวสุดท้าย ตัวนี้พาสแรกครับคนที่เล่นมือถือก็อาจจะ ไม่รู้เขาจะเอามารีขายไปนะ แต่ว่าคนที่เล่นในมินสวิตแล้วเก็บ BP ตั้งแต่ต้นอาจจะได้ โอเคก่อนอื่นเราไปซื้อตัวใหม่ก่อนครับ แล้วก็ไป ช็อปร้านค้านิดนึง มาแล้วตัวละ10,000ผมเก็บเหรียญไว้ตั้ง20,000จัดมา ได้มาแล้วครับเรียบร้อยสาย Attacker เป็นโจมตีเวท โอเคโปเกมอนไลเซนผมครบหมดแล้วนะ คราวนี้มาขอดูร้านค้าครับว่าอัปเดตอะไรไหม ชุดนิมเฟียไม่ใช่ชุดนี้หรอ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นชุดนิมเฟียมันโชว์ข้างหน้าแล้วมันหายไปไหน เป็นกระชาเหรอจะบอกนะ ไอเทมก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร แป๊บนึงนะ อันนี้ชุดอันนี้ที่ผมบอกครับว่าจะเก็บตัวเขียวอะเพื่อมาแลก อันนี้เป็นการเติมเงินนะครับ เติมเงินก็มีชุดนิมเฟียมาใหม่ ต้องดูก่อนว่ามันเล่นเข้ากับเราไหม จึงจะตัดสินใจว่าจะซื้อไหม นี่ครับ holo ticket ผมมี72ใบแล้วนะ ความจริงอะผมแลกกาเบียได้แล้วแต่ผมจะเอาไปสุ่มในกาชาดีกว่า นี่ครับอันนี้ผมซื้อเอาใช้ตั๋วข้างบนนั่นแหละเพราะว่าดวงมันไม่ได้มันศูนย์จุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงดิชุดนิมเฟียมันอยู่ในกาชาเหรอ ไม่ใช่ อ้าวแล้วชุดนิมเฟียอยู่ไหนเนี่ย ผมขอเปิดปิดเปิดแมปนึงนะ ผมอยากรู้ชุดนิมเฟียเมื่อกี้มันเอาจากไหนวะเมื่อกี้หาไม่เจอ ขอดวงดีๆวันนี้ Login login เนี่ยชุดเนี้ย กระชาเหรอ แป๊บนะ นี่เหรอ โอ้ไปซื้อเอาก็ได้ป่ะ อยู่ในกระชาครับ แป๊บนึงนะผมไปซื้อดีกว่าเพราะผมมีตั๋วไอ้นี่เยอะมากเลยตั๋วแฟชั่นนะ ไม่ขายกูจะโกรธบอกเลย คือมันให้ตั๋วแฟชั่นมาเยอะมากแล้วมันแบบไม่มีอะไรมาขายเพิ่มนี่คือน่าเกลียดมากอะ ไม่มี ต้องไม่กดเอาเท่านั้น แล้วดูตั๋วแฟชั่นผมดิ513อ่ะ โอเคครับเสี่ยงดวงนะครับ ผมจะเปิดกล่องก่อนนะครับเปิดกล่อง6ใบของเรา ผมต้องการตัวเขียวนี่ตัวนี้เท่านั้น โอเคใบแรก เอา1ใบก่อน เฮ้ยได้เลยหนึ่งอันได้แล้ว โอเคคราวนี้เปิด5กล่องนะครับ ได้20ใบครับ6กล่องเท่ากับผมได้20ใบ แล้วผมได้ตั๋วแฟชั่นมา40แล้วก็ได้ตั๋ว EOS มา200โอเคก็ไม่แย่6กล่องได้20ตั๋วก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูน้องนี่ครับ โอเคคราวนี้มากระชา ผมเปิดได้30กล่อง มา กล่องแรก ได้เงินก็ไม่แย่นะผมลืมบอกว่าสิ่งที่ผมอยากได้อะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่ทันละสิ่งที่ผมอยากได้คือ คาบิกอนชุดผลไม้อะกาเบียสแล้วก็นกแล้วก็ตัวเขียว4อย่างเท่านั้นแต่ตอนเนี้ยมีชุดของนิมเฟียด้วยเพิ่มมาด้วยเพราะมันเพิ่งมา โอเคนะครับอีก5กล่องไป เฮ้ยชุดนิมเฟียปะเนี่ยไม่ใช่ ชุดสตาร์พักเกอร์ หมวกซ้ำ อันนี้ซ้ำ อันนี้ก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ซ้ำ ซ้ำหมดเลยครับเท่ากับ ผมได้ตั๋วมา15อันที่ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร โอเคเปิดต่ออีก5ต้องมาคาบิกอนกู เงิน กางเกงซ้ำ เงินอีกแล้ว เงินอีกแล้วรวยแล้วกูเงินอีกแล้ว เอ้ยรวยเลยกู นี่ได้เป็นพันเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรนี่ โอเคนะอีก5กล่องไป คาบิกอนขอเถอะขอเถอะ เงินอีกแล้ว เสื้อซ้ำ ซ้ำ หมวกซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว เจ๊งนะครับ อีก5อันขอคาบิกอนขอคาบิกอน เสื้อซ้ำ หมวกซ้ำ หมวกซ้ำเมื่อกี้เพิ่งได้ กางเกงอีกแล้ว ตั๋วมาทำไม สุดท้ายแล้วครับขอเถิด เงินรวยแล้ว เงินอีกแล้ว รูน อันนี้ก็ซ้ำ เฮ้ยขอเถอะ เปิดไม่ได้แล้วนะเปิดได้อีกหนึ่ง รูน เปิดได้อีก3ครับโอเคเปิดต่อ เงิน อีก2ไปเลย ซ้ำ ไม่ได้เลยวันนี้เจ๊งมากเลยครับ เจ๊งแบบ ชุดนิมเฟียก็ไม่ได้อ่ะ30กล่องที่อุตส่าห์เก็บมา โอเคเราลองไปเทสไอ้นี่อีวีก็ได้มาไป อยู่ไหน นี่ครับ อ๋อมันเอามายืนอยู่ในเจน6เลยใช่ไหม โอเคจะใส่ของนี้ก็ได้ ผมใส่เป็นไอ้นี่แล้วกันนะ Battle Barrier มันเวท ไม่รู้มันตียังไง ไม่เคยเล่น ขอลองเป็นสกอร์ชิลแล้วกันครับ แล้วเรื่องของท่า Speed Star แล้ว cooldown 7 นาทีเหรอ Magical Flame กับ Hyper Voice Hyper Voice 5 วิ ผมเอาไปฝึกก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่าท่ามันเป็นยังไง มาลอง แต่วันนี้เจ๊งมากเลยแบบไม่ได้เลย เก็บมาตั้งแบบ เก็บมา30 อันอะ Magical Flame กับ Hyper Voice ใช้ไหนดีเนี่ย อันนี้เดนคิสครับ อ่ะผมลอง ไอคามายเนี่ย มันจะเพิ่ม พลัง เพิ่มพลังโจมตีและป้องกันพิเศษครับ อ่ะแล้ว Hyper Voice ลองนะ เสียใจอ่ะ30กระชาไม่ได้เลยอ่ะซิงมากเลย มาลองน้องดูน้องอีวีดีกว่าครับ ไป Speed Star เป็นไง Speed Star ต้องเล็งเนี่ยปกติ Speed Star มันเป็นท่าที่แม่นยำ100%นะครับ ในเกมภาคหลัก Baby Doll Eye ปะ ถ้าเกิดภาคหลักอะ Speed Star มันไม่ต้องเล็งนะ แล้วอีวีอะไอ อิเล็กโทรเน็ตอะแม่งก็ไม่ต้องเล็งเว้ย มันแบบล็อกเป้าให้อะ นี่ Speed Star ต้องเล็งเฉยเลย เหมือนท่าของเกโกงาครับ โอเค Hyper Voice เฮ้ยเลเวล4ก็ได้ท่านะเร็วดี เขาบอก Hyper Voice ต้องโจมตีไกลๆใช่ไหม เมื่อกี้เห็นมันอยู่ข้างล่าง แบบโดนแปะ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 อย่างเงี้ยหรอ อ๋อเบบี้ดอไอพอโดนแล้วอืดด้วยครับ อ๋อ Hyper Voice ใช้เราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย ไม่เร็วนะ ไม่เร็วไม่เร็ว เย่ อยากลองเดนคิสเอาเดนคิสแล้วกัน อ๋อดูดเลือด ไม่ ดูดเลือดดูดเลือด โอเคนะครับ เราเปลี่ยนท่าได้ปะ แบบไหน ลดเวลไม่ได้ด้วย โอเคไม่เป็นไร ก็โอเคนะผมว่า เนี่ยมันดูดเลือดเงี้ยเลยแล้วก็ยิง สอยจากระยะกลาง โอเคนั่นขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวรอเต่าครับถ้าไม่ตายผมมาละ โอเคนะเดี๋ยวผมเอาไปเล่นดู ขบวนนี่แหละมั้ง น่าจะพอได้ มาเต่า เอาเลือดมา ดูดเยอะเหมือนกันครับเลือด เนี่ยดูดเลือด เฮ้ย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  ลงมาแล้วเมื่อไหร่ แหมวิ่งอ้อมมา ใช้ท่านี้เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ถ้าไม่ตายลองดู อ่ะมันกระโดดเหยียบหนึ่งทีเหรอ ไหนๆก็ไหนๆครับเก็บ ป่าเขา มาแล้ว รักษาระยะครับ โอ้โหโคตรโกงเลย โอเคผมไปเอาโรตอมข้างบนก่อน อันนี้หมดฝึกซ้อมนะครับมันคอมอาจจะไม่เก่งนัก ผมไม่รู้ว่าเขาต้องเล่นคอมโบสูตรสำเร็จยังไงนะผมเพิ่งลองนะไอ้นิมเฟียเนี่ย มันอาจจะเล่นคู่กับอีกท่าหนึ่งก็ได้ โอ้ชอบปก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโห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  แต่ท่านี้ก็เพิ่มความเร็วได้นะครับแบบ ให้เราเร็วขึ้น โอเคท่านี้ต้องเล็งสินะ เหยียบ เร็วแม้แต่อยู่ตรงเนี้ย เอาน่าจะเป็นเพราะท่าไม่ตายนะ ท่านี้เหมือนจะล็อกเบ้านะครับ โอเค เฮ้ยผมว่ามันถือหนวดแมวลัดคลิปเร็วเหมือนกันนะไอ้ท่าไฮเปอร์ไวเนี่ย นี่เดี๋ยวดูเลือดโรตอมรถดิ เนี่ยดูดิ25จ้า ขอป้อมนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย รอดได้ไง โอเคแล้วลงไปข้างล่าง ไอ้นั่นน่าจะตีเต่าอยู่ โอเคนะผมว่าน่าเล่นอยู่นะ เล่นได้แหละ ไม่ทันแล้วครับ โอ้มันได้เกราะ ถอยถอย แหม มันต่อสู้ระยะกลางครับ ดูดเลือด สวย ดูดเลือด ดูดเลือดมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จังหวะที่แบบ3 นาทีอย่างเงี้ยแล้วแบบ พวกเราได้เปรียบอะพวกเรากำลังได้เปรียบนะแม่งทำไมชอบเข้าไปวิ่งไปในกลางป้อมเขากันวะ มันจังหวะแบบ มันคงเป็นจังหวะแบบเก็บนู่นนี่นั่นแล้วก็ฟาร์มทำไม่ตายเข้าใจปะ แล้วก็วิ่งไปโดนคิวเว้ยแล้วก็ไปแจก แต้ม ก็คือบางคนแบบห่วงป้อมหน้าเกินอ่ะก่อน2 นาทีอะครับให้มันตีป้อมหน้าไปก็ได้แล้วแบบให้มันจ่ายแต้มออกไปอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะคูณ2ตอนหลังไง ถ้าเกิดเราสลับป้อมหน้าได้สลับไปก่อนช่วง2 นาทีอ่ะดีแล้ว ถ้ายิ่งแบบประมาณ3 นาทีนะแล้วให้มันจ่ายปุ๊บจ่ายแต้มไปให้หมดอ่ะ เราอ่ะโอเคเลยตอนนั้นอ่ะ บางคนก็แบบห่วงป้อมแล้วก็ไปจ่ายนู่นนั่นป้อมในเขา มันเอาทันเดอร์เนี่ยครับ ไม่เอาอะ ไม่เอาจะไปหยอดแล้วนะ มันน่าจะเอาทันเดอร์แล้วผมน่าจะเสีย วิ่งก่อนให้มันเพื่อความเร็ว cooldown เร็วอยู่นะ โมมันเล่นงี้เลยเหรอ ต้องใช้ครับ ต้องใช้อ่ะ ไม่งั้นเมื่อกี้ตาย ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวครับเล่นตัวเดียวอย่าเลย ปล่อยให้ทันเดอร์รีเลือดไปครับ เล่นคนเดียวเมื่อกี้ถ้าเกิด CPU มาลาดนี่จบเลย โอ้โอ้ ไม่สู้ไม่สู้ ไปสู้ได้แล้วสู้ได้แล้ว ไม่เอาเขาไม่เปิดทันเดอร์เด็ดขาดนะ โอเครีวิวท่าแรกก็ประมาณนี้มั้ง ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ว่าผมว่ามันก็เก่งนะช่วยทีมได้อยู่โดยไอ้ท่าเนี่ย Hyper Voice แล้วก็เดนคิสในการตอดเลือดเรื่อยๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะ เท่าที่ดู โอเคก็วันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เท่ากับผมเจ๊งแล้วกันนะ เท่ากับผมเจ๊งมากเลยไอ้กระชา มันมีของใหม่ครับ มันมีของใหม่มานะ ผมยังเจ๊งเลยอะ30กระชา ได้แต่ของซ้ำ ตั๋วแบบไอ้นี่นิดนึงก็ไม่ได้เว้ย นะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย